ถือให้นะถือให้นะจะได้เห็นชัดได้
แม่แม่น่าจะเมื่อย
ไม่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 
แม่พร้อมแล้วบอกนะ
แล้วไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างในรอบลองไฟ จึงจังไหม
ซ้อมกันข้อเท้าแตก
ใช่อยากจะบอกว่าตอนนี้นางงามก็คือ พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมอะไรคะ
พร้อมนอนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะว่าจังหวัดไหนชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีค่ะฟ้ารุ่งนภาบุรินทร์มิสแกรนด์ยะลานะคะ
สวัสดีค่ะ เดียนากุลนันท์หงศรีเมืองมิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ปัญญาปราลีร่วมรักครูพี่หยานะคะมิสแกรนด์จากา
อ่าสวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะพัสวนันท์สิงห์ทิพย์มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หลิวนะคะมิสแกรนด์นครพนมค่ะ
ขอถามหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ซ้อมรอบลองไฟสำหรับตัวพวกเราเองแล้วเราคิดว่ามันใกล้จริงไหมหรือว่าเฮ้ยวันนี้แค่ซ้อมดูเฉยๆแสงสีเสียงหรือว่าเก็บภาพรวมทุกอย่างเลย
หนูว่าวันนี้คือวันเก็บเก็บทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ เก็บทุกเม็ด
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนแบบอารมณ์แบบจริง
อารมณ์แบบว่า
ๆ เลยอะ
จริงๆ หนูหนูมองว่ามันเป็น prelim อีกรอบเลยค่ะ ใช่เป็นการแบบลองทุกอย่างแล้วก็เชื่อว่ามีการเก็บคะแนนแน่นอนทุกอย่างก่อน final แต่หนูจะบอกว่าวันนี้ทุกคน enjoy และทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะแม่ไม่ได้มีความกดดันหรืออะไรเลย
มันมันสนุกไปกับ
ใช่ มันสนุกไปกับโชว์ มันสนุกไปกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ทุกคนทำเหมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ใช่
ใช่แม่
ต่อให้จะไปยืน top เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนก็ตบมือกันอย่าง
ใช่
กันอย่างแบบมือแตก
ตบมือสนั่นเลยค่ะ
ตบมือสนั่นตบมือกันไม่หยุด
วันนี้เราอยู่กับคุณมงด้วยนะคะ
วันนี้บอกว่าลองไฟถามความรู้ถามความรู้สึกตอนนั้นหน่อยดีกว่า
เอาจริงๆ ถ้าเกิดความรู้สึกตอนนั้นคือจับมือพี่จิมมี่แล้วแบบพี่จิมมี่ได้แน่นอน เราแบบไม่กล้าหวังขนาดนั้นแบบพี่จิมมี่แน่นอน แล้วสรุปกลายเป็นแบบนครพนมแล้วเราก็กลายเป็นแบบสีหน้าหนูตอนนั้นคือ action จริงเลยอ่ะที่ตกใจจริงๆแล้วแบบอ้าปากกว้างมาก ไม่รู้ว่ารูปที่ถ่ายไปแบบได้แบบไหนไป ใช่เพราะอ้าปากกว้างมากแต่ก็รู้สึกดีใจค่ะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าถึงจะเป็นรอบซ้อมแต่ก็ค่อนข้างจะภูมิใจ
กลัวไหมวันนี้เราได้มงแล้ว
ค่ะ
กลัวไหมวันนี้ในรอบลองไฟเราได้มงแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยกลัวแบบตำนาน
มันเป็นเคสมันเป็น
ตำนานไหม
ก็ก็รู้สึกว่าก็อยากทำให้ตำนานของพี่ฟ้ามันมีต่อต่อๆไป
เออ
ก็ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งไผ่หลิวไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงเราจะได้หรือไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในแบบที่ไผ่หลิวเป็นไผ่หลิวอย่างเช่นวันนี้ค่ะ
คิดว่าวันนี้ที่เราซ้อมในรอบลองไฟอะไรคือความยากที่เราต้องเจอในวันพรุ่งนี้
ความยากเหรอหนูว่าน่าจะรับมือกับเอิ่ม
เสียงแฟนคลับเรา
เรื่องความตื่นเต้นแล้วก็ความอลังการที่เป็นสถานการณ์จริง
เออ
ขนาดวันนี้เป็นรอบลองไฟคือแฟนคลับของหลาย ๆ ด้อมน่ารักมาก ซื้อบัตรเข้ามาดูเพื่อมาดูว่าแบบ เอ๊ะ เมนฉันอะอยู่ตรงไหนนะควรนั่งตรงไหนดี แล้วในวันจริงมันจะมีสถานการณ์ที่หนึ่งก็คือ
คนเยอะ
มหาชน
ใช่
คนเยอะแน่นอน แฟนคลับป้ายเปิดโอ้โห
มันสิเห็นให้เขาตื่นเต้นไหมคะทุกคนเห็นให้เขาตื่นเต้นแล้วมันสิแบบมันสิ
เต้นบ่ออก
มันสิมันสิรู้สึกประมาณนิดนึง
มันแบบ
เออ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนาะก็คือการต่อสู้กับความตื่นเต้นของตัวเราเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบประหม่าเหมือนกัน เวลาเจอคนเยอะ
แต่จริงพอผ่านรอบรองไฟไปแล้วพรุ่งนี้ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วถูกไหม
ใช่
เพราะเหมือนกับว่าเขาเก็บคะแนนมาทุกรอบแล้วอ่ะ
ใช่
พรุ่งนี้ก็คือปล่อยของเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บอสก็บอกบอกบอสเนี่ยบอกแล้วว่าได้ละ ยี่สิบ คน
อ๋อ
แต่ว่า สิบ คนกับ สิบ คนน่ะยังไม่แน่นอน ก็คือดูหน้างานอีกที
ดูหน้างาน
ห้าคนบอสบอกไม่ต้องถาม และหนูว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงนะ ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกลัวการล็อกมงนี่พูดจริงคือเดินผ่านบอสทีไรบอสพูดตลอดเลยว่า สิบ คนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้เลยคือบ่นตลอดเลยว่าแบบ สิบ คนให้ใครดี อีกสักเดือนดีไหมแกพูดแย่นะอีกสักอีกสักเดือนดีไหมหน้านางงามก็คือแบบ
ๆแต่แต่ทำหมดเลยนะ
เลยนะ
ว่าไลฟ์มันจะ
ขอถามหน่อยดีกว่า เห็นว่าวันนี้ในรอบรองไปเขาบอกว่า center อยู่ในกลุ่มนี้จริงหรือเปล่า
center ไหนคะท่านแรกกับหนูเลย
center
คนแรกเลยค่ะ เปิดออกมาก็เห็นหนูเลยค่ะ
เขาบอกว่า center ก่อนจะแนะนำตัวตัวเองกับจังหวัดเนี่ย ในนี้มี center
โอ้นี่ก็ center นี่ก็เต้นเก่งทุกคนเลย
เออ
หนูน่ะเป็นเซตแรก เซตอะไรนะ
ศูนย์จุดห้าเกือบเซตที่หนึ่งละ
เออ
เกือบละ
ก็จะมีเซตหนึ่งเซตศูนย์จุดห้านะ
เอ
ใช่
อแสดงว่าในนี้มี center จริง
ต้องรอดูพรุ่งนี้
แม่คือแม่ก็คือยืนยืนยืนมองกดดันมากว่าแม่น่ามองกดดันว่า
เออจะพูดความจริงแล้วนี่จะพูด
คือหนูอะอยากให้ทุกคนมาดูด้วยตาของตัวเองมากจริงๆคือแบบไม่อยากให้ดูผ่านทางไลฟ์สดด้วยค่ะ อยากให้มาดูที่หน้างานจริงๆ เพราะว่ามันอลังการมากๆอะแม่แบบ
ของจริงมันแบบบรรยากาศเนาะด้วยความที่บรรยากาศเสียงเอ่ยภาพเอ่ยแสงเอ่ยคือมันเลียวกว่า
เห็นบอกว่าจึ้งตั้งแต่เปิดตัวเลยเหรอ
เอ้ย
ใช่
อุ้ย
แค่เดินออกมาก็คือแบบ
บอกได้เลยว่า
ไม่ได้ไปดูนี่นะ
แต่จะบอกว่าในการที่ดูในไลฟ์กับกับดูหน้างานอ่ะความรู้สึกมันแตกต่าง
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
กัน ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนเวลาเราไปดูโรงหนังอ่ะ ดูโรงหนังกับดูหนังในเว็บหรือในโทรศัพท์ที่บ้านมันไม่เหมือนกันไง
อ๋อ
เขาบอกว่าพิธีกรปีนี้มีสองคนจริงหรือเปล่า
โอ้ยนาตาชาอีกแล้ว
เขาบอกว่าอย่า spoil
จะเป็นเป็นพี่ซีเกมกับพี่แชมป์จริงไหม
ไม่ได้ ต้องรอดู
ในรอบ prelim
ต้องต้องซื้อบัตรมาดู
ต้องต้องซื้อบัตร
เลิศกว่านั้นมันเลิศ
ไม่ก็รอ
หนูหนูเชื่อว่าทุกคนรอดูพิธีกร
หนูเชื่อว่าพิธีกรปีนี้จะเป็นไวรัลใน TikTok อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหนูก็รอดูเหมือนกัน
เพราะว่าแค่แค่รอบลองไฟพวกหนูก็แบบ ว้าว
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 และจริงหรือเปล่าพิธีกรมาจากที่สูง
อ่า
ไม่ตอบนะคะ
เขาเป็นคนสูงเขาเป็นคนสูงค่ะ
อย่า spoil อย่า spoil ต้องรอดูพรุ่งนี้
ไม่ได้มีแค่
ตัวสูง
ไม่ได้มีแค่พิธีกรนะมาจากที่สูง
อ่า
เอ้ยไม่ก็คือเขาใส่ส้นสูงกันมา
อันนี้คือ
นี่ก็ใส่ส้นสูงเลยเหรอ
นั่นแหละเซอร์ไพรส์ของเราพิธีกรใส่ส้นสูงมาสับ
ไม่อันนี้คือจะหลุดหมดแล้วนะจะหลุดออกไปหมดแล้วนะ
จะหมดละอีนี่ก็คือจากกลุ่มนี้แหละนะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปพักผ่อนเพื่อเตรียมวัน final พรุ่งนี้เนาะวันสุดท้ายแล้ววันนี้อยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆแล้วก็ฝากอะไรถึงบอสณวัฒน์หน่อยค่ะ
ฟ้าก่อนฟ้า
หนูมานี่นะไม่หนูไม่เคยเสียใจเลย หนูสู้มาแบบเก้าเวทีกว่าหนูจะได้ไม่ยืนอยู่จุดๆนี้ และหนูไม่คิดว่าจะไปเวทีอื่นนอกจากเวทีแกรนด์ เพราะว่าปีนี้คือเป็นโอกาสสุดท้ายของหนูแล้ว ถ้าแบบว่า เอ่อถึงไม่แบบเข้ารอบหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าหนูภูมิใจมากๆที่ได้อยู่เวทีแกรนด์ อยู่กับแกรนด์ค่ะ ได้ใช้นามสกุลแกรนด์อุ้ยพอแล้วไป
บอสณวัฒน์ฝากถึงบอส
อ๋อบอสนะคะอุ้ยแบบภูมิใจในตัวบอสมาก หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอยากแบบเหมือนบอสเป็นคนหนึ่งที่มอบโอกาสให้ผู้หญิงทุกๆคนที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แบบได้ให้ได้ให้ทุกคนได้โซโชว์
โซศักยภาพ
โชว์ศักยภาพของตนเอง ก็อยากขอบคุณบอสนะคะ ก็อยากแบบแบบให้โอกาสกับผู้หญิงแบบนี้ทุกๆคนค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็เขาบอกภาษาอีสานด้วยค่ะ อันกว่าสิมาหอมมองนี่มันเป็นเรื่องง่ายเลยหนูประกวดเวทีแกรนด์นี่มาสี่ปี นี่เป็นปีที่สี่ที่หนูได้มายืนอยู่บนเวทีแกรนด์รู้สึกว่าภาคภูมิใจและก็ดีใจแฮงเพราะว่าทั้งทีมเจ้าของแล้วก็ทีมงานกองประกวดสู้มากค่ะค่ะแล้วก็เส้นทางชีวิตการเป็นนางงามมันบ่ได้ง่ายเลยกับการประกวดในเวทีต่างๆเขาบ่รู้ว่าเขาเจอยังไงผ่านมากี่จังหวัดจังซี่ค่ะก็รู้สึกว่าเจ้าของสู้มากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกหนูต่อในการใช้ชีวิตข้างนอกเนาะจบแกรนด์ไปเขาก็บ่รู้ว่าเขาสิ เดี๋ยวทำงานกับบอร์ดบอร์ดนึกแต่ว่าก็อยากให้งานน้ำบอร์ดอยู่ด้วยค่ะกะฝากถึงบอร์ดนะคะขอบคุณที่สร้างเวทีนี้ขึ้นมาให้หนูได้มาแสดงความสามารถให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีศักยภาพแล้วก็ให้หนูได้เฮ็ดสิ่งที่หนูฮักทั้งสองอย่างพร้อมกันคือการร้องเพลงกับการเป็นนางงามค่ะ
ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง
สาวชาวนาเดียนาจากเมืองโพชัย เดินทางมาไกลสู่ดินแดนนครลำดวน จากเมืองร้อยเอ็ดสู่ศรีสะเกษความฝันทบทวน เวทีมิสแกรนด์แฟนมวน สิ่งที่ล้วน สร้างให้แฟนชม
เอ้
ขอบคุณค่ะ
มาก
นิดนึงได้ไหมว่าเหมือนเหมือนพ่อเอกก็เลือกเราแล้ว
อุ้ยจริง
เอ้ย
ต้องศรีสะเกษอยู่แล้ว
จริงเหรอคะ อุ้ยบอกให้หนูตื่นเต้นเด้อ
อ้าว
เราล่ะครับอาจารย์
เอ่อเหมือนที่เดียน่าพูดเลยว่าพวกเราทุกคนคือสู้มาก แล้วหลังจากปีพี่อิงฟ้าบอกเลยว่าพี่อิงฟ้าดันบาร์ของวงการนางงาม เปลี่ยนวงการนางงามไปมาก แล้วก็ทำให้น้องๆที่เดินตามมาทีหลังเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองให้ทันพี่อิงฟ้าให้ได้คือ หนูว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องแบบหมายถึงว่าต้องแบบทำให้ได้ในถึงจุดนั้นมากกว่า คือเป็นสิ่งที่เหมือนท้าทายสำหรับพวกเราสำหรับหนูอ่ะเดียน่าร้องเพลงอะไรไปแล้วอ่ะภาษาอังกฤษแล้วกันค่ะก็ The fact we put ourselves every day and we try our hard to be the part of the Miss Grand Thailand and Miss Grand International Corporation. And I don't know, I did everything that I think that I can do. Maybe it's not enough or it's enough, I don't know, but every single day that I tried, I never been like disappointed about myself. And if it's not enough, I will try hard and harder and harder until I be the one of Miss Grand Thailand International and international also. Thank you.
น้องปีนอ่า
อ่าค่ะสำหรับปิ่นนะคะ ก็เป็นเวทีแรกของการประกวดนางงามเลยเวทีมิสแกรนด์คือเป็นเวทีแรกแล้วสัญญาว่าจะเป็นเวทีเดียวของหนู เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหนูมาปีนี้หนูมา เพราะว่าต้องการที่จะเป็น top สิบต้องการที่จะเป็นครอบครัวมิสแกรนด์มากๆจริง ๆ ต่อให้วัน prelim มันจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น มันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ซึ่งหนูก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วหนูก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าใจหนูยังพร้อมที่จะสู้ต่อค่ะ หนูยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน หนูสัญญาว่าหนูจะทำให้ดีที่สุด แล้วหนูอยากจะขอโอกาสจากทุกๆคน ขอโอกาสให้หนูได้แสดงศักยภาพอีกหนึ่งครั้ง ให้หนูได้เดินแก้ตัวในรอบชุดราตรีอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งหนูสัญญาว่าทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หรือว่าในเรื่องของการทำการบ้านในเรื่องของความสู้ของหนูที่สั่งสมมาทั้งหมดตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือหนูตั้งใจและสู้มากๆ หนูก็อยากจะประสบความสำเร็จให้ได้ อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวแกรนด์มากๆจริง ๆ ต่อให้วันพรุ่งนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงอย่างน้อยหนูขอแค่ให้ได้ทำงานกับแกรนด์ให้มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของหนูแค่นี้หนูก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณบอสณวัฒน์มากๆจริง ๆ ค่ะ ที่สร้างเวทีนี้ขึ้นมา เพราะว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่หนูเดินก้าวเข้ามาในกองประกวดมิสแกรนด์ตั้งแต่มิสแกรนด์นครสวรรค์มันเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูมากๆจริง ๆ ตอนนี้มีคนรู้จักหนูมากขึ้น หนูมีรายได้เข้ามามากขึ้น หนูได้ช่วยแม่หาเงินได้หาเงินจ่ายค่ายาให้แม่มากขึ้น หลาย ๆ คนเออหนูขอพูดตรงนี้เลยนะคะ หลาย ๆ คนบอกว่าหนูเอาประเด็นชีวิตของตัวเองมาเป็นเอ่อมาสร้างเป็นดราม่ามาสร้างกระแส มาทำให้ เอ่อมาทำให้บอสแบบว่าหลงกลเพื่อที่แบบว่าจะขายดราม่าขาย story ชีวิต แต่ว่าจริง ๆ แล้วหนูไม่เคยที่มานั่งร้องไห้หรือว่าขาย story ขายดราม่าว่าชีวิตหนูลำบากยากจนมาหนูไม่สู้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูทำมาตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์ลำพูนลำปางมานครสวรรค์และจนถึงตอนนี้หนูขาย performance ของหนูหนูขายความสามารถของหนูที่มีทั้งหมด ไม่ว่าจะในเรื่องของการแสดงเดินแบบนางงามหนูสามารถเป็นให้ได้หมด แล้วหนูก็ตามที่บอกไปในห้องดำเลยค่ะว่าหนูอยากเป็นลูกสาวหนูอยากเป็นครอบครัวแกรนด์จริง ๆ แล้วก็วันพรุ่งนี้หนูจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงขอแค่ได้เป็นครอบครัวแกรนด์นะคะ ยังไงฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เย้
อ่ะคนสุดท้ายแล้วไผ่หลี
ไม่รู้จะได้ยินไหม
มามาขยับมาขยับมา
ก็อันดับแรกที่อยากจะฝากบอสเลยก็คือเป็นห่วงบอสในเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะว่าเห็นบอสใส่รองเท้าแตะมาหลายวัน ไม่อันเนี้ยเป็นห่วงจริง ๆ เหมือนเราเราทุกครั้งที่เห็นบอสเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนเห็นพ่อที่แบบว่าไม่สบาย เราก็เลยมีความแบบไม่สบายใจนิดหน่อย ก็อยากให้บอสหายไวๆนะคะ อยากให้พี่ณวัฒน์หายไวๆแล้วก็ดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการงานโอ้โหบอสเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทมากๆ ไม่มีแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยอยากให้บอสหาเวลาว่างไปพักผ่อน อยากให้บอสพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของการประกวดนางงามของปีนี้ ถ้าเกิดไพหลิวอุ้ย
อุ้ยไม่ได้
อุ้ยอะไรอะ
แม่อย่าเลิกมาก
ต่อต่อแสงได้แสงได้แสงได้
ก็ก็อยากจะบอกว่าไพหลิวจะทำหน้าที่ของไพหลิวให้เต็มที่ที่สุดไพหลิวไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ไพหลิวจะได้ตำแหน่งอะไรไหมหรือว่าจะได้กลับบ้านหรือว่าจะได้ไปอยู่บ้านที่บอสแบบจะให้สิบเอ็ดคนได้ไปอยู่ก็ บอกได้เลยว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ